ครับประธานนะครับเป็นถึงนายอำเภอ นะครับ
เป็นลูกค้าอยู่แล้ว
เหม ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปัวนะครับท่านผู้จัดการ เขตนะครับนะแล้วก็ผู้ที่เริ่มต้นในภาคเหนือนะครับ เราก็ยังคงเป็นสื่ออยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าคนนิดๆนะครับ วิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยมีเรื่องของการตอบสนองโครงการพระราชดำริ ในความโดดเด่นของวิทยาลัยการอาชีพนะครับก็ออกระหว่างทางไปเจ็ดคนนะครับแปดคนนะครับสาขาใหม่ๆเราก็เปิดขึ้นแล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่งประชุมกรรมการ
ท่านผู้จัดการในสังกัดธนาคารออมสินและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมในนักเรียนนักศึกษาเป็นผู้ดำเนินการด้วยตนเองซึ่งของเทคโนโลยี ที่จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
วิทยาลัยเทคนิคปัว คณะผู้บริหาร อาจารย์วิทยาลัยเทคนิคปัวคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านของเราเจ็ดอำเภอนะครับเราก็สามารถที่จะ ในส่วนของ การเรียนการสอน
ครับขอโทษครับที่ไม่บอกผอนะครับไม่รายงานผอขออภัยครับ
มันก็จะทำ
ลงครับขอบพระคุณนะครับท่านนายอำเภอ ปัวนะครับรีบส่งมานะครับพวกเราก็จ้องนะพวกนี้จะไปไหนยกเว้นไฟฟ้าดับเหมือนเมื่อวาน นะครับเพราะในข้อมูลข้อตกลงถ้อยคำคำสัญญานั้นครับขอบคุณในส่วนของการลงนามบันทึกข้อตกลงนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับท่านนายอำเภอ นะครับท่าน นะครับธนาคารโรงเรียนดิจิตอลอย่างเต็มตัว นะครับว่าด้วยการเบิกการเปิดป้ายธนาคารได้เลย ครับขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดธนาคารโรงเรียนดิจิทัล ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับลำดับ
เป็นลูกค้าอยู่แล้ว
นะคะน้องๆที่เปิดมาเดี๋ยวพี่น้องจะเอาให้อ่าอันนี้จะเป็นการหลากหลายเลย เขียนรูปด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ใครที่เตรียม ใครที่ไม่ได้ตัด
เอาเงินกองทุนหลายๆอย่างมารวม
เป็น การเพื่อที่จะจับรางวัลณตอนนี้เลยนะคะ ที่ออก ธนาคารออมสินนะคะและสำหรับโรงเรียนที่เป็นธนาคารโรงเรียนนะคะก็จะมีสิทธิ์ได้เลยยี่สิบบาทจ้า ฝากสลากเป็นการเก็บ
ใหญ่หัวหน้าส่วนทุกท่านวันที่เจ็ดนะครับเดือนหน้านี้นะครับพฤศจิกายนจะเปิดประชุมสภากาแฟ หกโมงเช้า อันนี้นะฮะ ได้หมดนะครับ เดี๋ยวครูจะติดต่อเนาะ
และสำหรับ และสำหรับนะคะผู้ที่ได้รับรางวัล คุณ กุลนัทค่ะคุณกุลนัท
ธนาคารออมสินนะครับสาขาปัว แล้วก็ธนาคารออมสินเขตน่านได้มา ร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคปัวในการเปิดธนาคารดิจิทัลจริงๆแล้วธนาคาร ออมสินนะครับที่เปิดอยู่ในเทคนิคปัวเนี่ยได้ดำเนินการมาก่อนหน้านี้แต่เป็นรูปแบบแมนนวลแต่ก็ได้มีการพัฒนาเป็นธนาคารดิจิทัลธนาคารที่ตั้งอยู่ในเทคนิคปัวเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมนะครับให้เด็กนักเรียนนักศึกษานั้นได้เกิดการออมสามารถเบิกจ่ายถอนได้โดยที่ไม่ต้องไปออกข้างนอกไปในสถานศึกษาแต่วัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดคือส่งเสริมการออมนะครับนั้น นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในวิทยาลัยเทคนิคปัวทุกคนนะครับทางวิทยาลัยได้ส่งเสริมให้เขานั้นได้มีการการออมนะครับก่อนจบการศึกษานั้นทุกคนสามารถที่จะมีเงินนะครับ แต่มากไปกว่าคำว่าการมีเงินก็คือวิสัยนิสัยในการออมของนักเรียนนักศึกษาของเราทุกคนเพราะว่าเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่นอกจากอาหารสมองหรือความรู้ที่ครูบาอาจารย์ให้แล้วสิ่งที่เทคนิคปัวต้องการขับเคลื่อนคือความเป็นมนุษย์หรือวิชาชีวิตให้กับลูกศิษย์ติดกันไปในการทำงานและไปใช้ชีวิตประจำวันในอนาคตต่อไปนะครับนี่คือที่มาของการร่วมมือกับธนาคาร ออมสินสาขาปัวในการเปิดนะครับธนาคารดิจิทัลนะครับสาขาวิทยาลัยเทคนิคปัวครับ